ไฮเปอร์แบริกแคปซูลอีกหนึ่งอาวุธลับของทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมที่ใครได้เห็นเป็นต้องร้องว้าว สนนราคาเครื่องละ หนึ่งล้านห้าแสน บาท แต่ว่าอานุภาพคุ้มค่าเกินราคา จนนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยที่กรำศึกหนักยังต้องยกนิ้วให้ เรียกได้ว่าทุ่มทุนแบบสุดๆสำหรับศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยในศึกเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เดินหน้าจัดเต็มเพื่อฟื้นฟูร่างกายของทัพนักกีฬาด้วยการขนเจ้าเครื่องไฮเปอร์แบริคแคปซูลแบบพกพามาประจำการที่ศูนย์ไทยเฮาส์ถึง หก เครื่อง คุณสมบัติของเจ้าเครื่องนี้จะช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักกีฬาแบบเร่งด่วนด้วยการผลิตออกซิเจนแบบเข้มข้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้นักกีฬาเมื่อเข้าเจ้าเครื่องนี้แล้วก็จะรู้สึกสดชื่นเหมือนได้นอนพักเต็มอิ่ม จนต้องถูกยกให้เป็นอาวุธลับของทัพไทย โดยเครื่องไฮเปอร์แบริคแคปซูลมีราคาสูงถึงเครื่องละ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานำเข้ามาประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมด แปด เครื่อง ไว้ให้บริการกับทัพนักกีฬาไทย ส่วนจะดีสมคำร่ำลือหรือไม่นั้น ทีมข่าวกีฬาข่าวสดไปลองพิสูจน์ให้ได้ชมกันค่ะ
วันนี้สำหรับทีมข่าวสดกีฬาที่มาประจำการอยู่ที่นครหางโจวประเทศจีนนะครับ จะขอนำทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งอาวุธลับของทัพนักกีฬาไทยนะครับ นั่นก็คือเครื่องไฮเปอร์บาริกแคปซูลนะครับ ซึ่งการกีฬาประเทศไทยของเราเนี่ยนำมาเพื่อดูแลนักกีฬา ส่วนการทำงานจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ เดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์ดูนะครับว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับไฮเปอร์บาริกแคปซูลเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็มันช่วยเราได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ
มัน challenge ไม่เป็นผลไปแล้วนี่เมื่อกี้มันคงจะหมดมันคงจะหมดสิทธิ์ไปแล้วนะ เออมันบอกว่าเน็ต เฮ้ยผิดผิดมาเลเสิร์ฟ
โอเคผมเบมพูดถึงไอ้เจ้าเครื่องนี้หน่อยมันเป็นยังไงบ้างเวลาเราเข้าไปแล้วเราออกมารู้สึกยังไง
ค่ะเจ้าเครื่องนี้นะหนูมีความรู้สึกว่า เวลาที่เราเราเข้าไปอ่ะเราเข้าไปแค่ประมาณชั่วโมงเดียวหรือชั่วโมงครึ่งเงี้ยแต่พอออกมาปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนเรานอนเต็มอิ่มไปแบบแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการ มันช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
ที่กกทเราไปใช้บริการบ่อยไหมครับที่
โหก็ตอนนั้นก็ ไปสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งมั้งหนูหนูก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่าก็ จะหนูอะส่วนตัวหนูจะชอบไปในช่วงที่แบบว่าเดินทางเยอะหรือว่าแบบคือร่างกายเพลียๆมากเลยค่ะตัวนี้จะช่วยได้ดีเลยค่ะ
พูดถึงเครื่องไฮเปอร์แบริกหน่อยเราใช้บริการบ่อยมันเป็นยังไงบ้างมันดีกับเรายังไงบ้าง
ก็ปกติถ้าเกิดเราแข่งมาหนักเราหรือว่าซ้อมหนักค่ะก็พวกหนูก็จะเข้าเป็นประจำอยู่แล้วคืออาทิตย์ละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะพอเข้าไปหนูก็รู้สึกว่ามันโอเคนะถึงมันจะเจ็บหูนิดนึงแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าแต่ว่าพอเข้าแล้วมันรู้สึกว่าร่างกายมันฟื้นฟูเร็วค่ะแล้วก็ที่ชอบมากก็คือหน้ามันใสค่ะแล้วก็รู้ใช่แล้วก็รู้สึกว่า <laughs> เหมือนเราเราพักผ่อนเต็มที่ค่ะ
เวลาไปต่างประเทศครับเขาเอาเครื่องนี้ไปด้วยเนี่ยมันช่วยมันมันดีสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันอุ่นใจขึ้นไหมครับ
รู้สึกว่าอุ่นใจค่ะเพราะว่าเหมือนร่างกายเราใช้หนังเนี้ยพอเราเข้าเครื่องอันนี้มันก็รู้สึกว่าร่างกายเรากลับกลับมาฟื้นฟื้นตัวได้เร็วค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ